เขาคือมหาเศรษฐี ที่เลือกทิ้งทุกอย่าง เพื่อปลอมตัวเป็นช่างซ่อมรถธรรมดา เขาเชื่อว่า ถ้าเธอรักเขา โดยไม่รู้ว่าเขารวย นั่นคือความรักแท้ แต่ในวันที่ความจริงยังถูกซ่อน หัวใจของเขา กลับถูกเหยียบย่ำอย่างไร้ความปราณี คำพูดเพียงไม่กี่คำ ทำให้ชายคนหนึ่ง แทบพังลงต่อหน้าทุกคน ความรักที่เขาตามหา กำลังทดสอบเขา หรือกำลังทำลายเขา ถ้าความจนคือบททดสอบ แล้วหัวใจของเขา จะรอดหรือจะแตกสลาย อย่าละสายตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้ อาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืนเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นในอู่ซ่อมรถเก่าใจกลางกรุงเทพ กลิ่นน้ำมันเครื่องฉุนลอยปะทะจมูก เหงื่อไหลลงมาตามขมับ มือที่เคยจับปากกาหมื่นล้าน วันนี้กลับเปื้อนคราบจาระบีสีดำ เขานั่งอยู่ใต้ฝากระโปรงรถเก่า แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหลังคาสังกะสี ร้อน อึดอัด และเงียบงัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นมหาเศรษฐี ไม่มีใครรู้ว่าอู่เล็กๆแห่งนี้ คือเวทีทดสอบหัวใจของเขาเอง เสียงรองเท้าส้นเตะพื้นปูนดังใกล้เข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆแทรกผ่านกลิ่นน้ำมัน ทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ เธอยืนอยู่ตรงหน้า สายตาเย็นชา แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง นิ้วมือเรียวชี้มาที่เขา คำพูดของเธอฟาดลงมา แรง ชัด เหมือนค้อนทุบกลางอก เขาพยายามอธิบาย แต่เสียงในลำคอเหมือนถูกบีบ ร่างกายหนักอึ้ง หัวใจเริ่มสั่น เสียงหัวเราะเยาะจากช่างคนอื่นดังแว่ว ผนังอู่ดูแคบลง อากาศเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว โต๊ะอาหารหรู ไฟระยิบระยับ ผู้คนที่เข้ามาเพราะเงิน แต่สายตาของเธอในตอนนี้ ไม่ได้มองเขาเป็นคนสำคัญ ไม่ได้มองเขาเป็นอะไรเลย เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นปูนเย็น ฝุ่นลอยขึ้นช้าๆ น้ำตาหยดลงผสมกับคราบน้ำมัน ในวินาทีนั้น เขาเริ่มไม่แน่ใจ ว่าการแกล้งจนครั้งนี้ กำลังพาเขาเข้าใกล้ความรักแท้ หรือกำลังผลักเขาเข้าสู่ความเจ็บปวดที่ลึกที่สุด เธอหันหลังเดินจากไป เสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออก ทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ยังอุ่น และหัวใจที่เริ่มแตกร้าวทีละนิดเสียงเครื่องยนต์ที่ยังอุ่น ดังสม่ำเสมอเหมือนหัวใจที่ฝืนเต้นต่อไป เขานั่งนิ่ง แผ่นหลังพิงผนังอู่ที่สากและเย็น ลมหายใจหนัก ทุกครั้งที่สูดเข้าไป เหมือนกลิ่นน้ำมันแทงลึกถึงปอด ดวงตาแดงก่ำมองพื้นปูนแตกร้าว รอยร้าวเหล่านั้น คล้ายหัวใจของเขาในตอนนี้ มือสั่นเล็กน้อย มือที่เคยเซ็นเช็คหลักล้าน วันนี้กำแน่นเพื่อไม่ให้ตัวเองพังลง เสียงค้อน เสียงประแจ ยังดังรอบตัว แต่ในหูของเขา กลับได้ยินเพียงเสียงคำพูดของเธอซ้ำไปมา คำพูดที่ไม่ได้ตะโกน แต่กลับดังยิ่งกว่าสิ่งใด อกแน่น ลำคอแห้งผาก น้ำตาไหลออกมาโดยไม่อาจห้าม เขาไม่เช็ด ปล่อยให้มันไหล ปล่อยให้มันเลอะใบหน้า เหมือนคราบชีวิตที่เขาเลือกเอง แดดเริ่มอ่อนลง เงาของอูยาวขึ้น ความเงียบคืบคลานเข้ามาแทนที่เสียงวุ่นวาย เขาหลับตา ภาพแรกที่เห็น ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ตึกสูง แต่เป็นรอยยิ้มของเธอในวันแรกที่พบกัน รอยยิ้มที่บริสุทธิ์ รอยยิ้มที่ทำให้เขาเชื่อ ว่าความรักแท้ยังมีอยู่จริง หัวใจบีบรัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำไว้แน่น เจ็บ ลึก และยาวนาน เขาลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปยังทางออกของอู่ ตรงจุดที่เธอเดินหายไป ฝุ่นยังลอยค้างในอากาศ เหมือนความหวังที่ยังไม่ตกลงพื้น เขาลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก ขาเหมือนไม่เป็นของตัวเอง ทุกก้าวหนักอึ้ง เสียงรองเท้าของเขาดังบนพื้นปูน แต่หัวใจกลับเงียบงัน เขามองเงาสะท้อนตัวเองบนฝากระโปรงรถ ชายในเงานั้น ไม่เหลือความมั่นใจ ไม่เหลือศักดิ์ศรี เหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังเจ็บปวดเพราะรัก มือเปื้อนน้ำมันแตะอกตัวเอง รับรู้ได้ถึงการเต้นที่ไม่เป็นจังหวะ เขาถามตัวเองในใจ ว่าความรักแท้ ต้องแลกด้วยการถูกเหยียบย่ำขนาดนี้หรือไม่ ลมเย็นยามเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นฝนมาแตะปลายจมูก ท้องฟ้าเริ่มมืดลง เหมือนชีวิตที่กำลังเข้าสู่คืนยาวนาน ในความเงียบงันนั้น หัวใจของเขายังไม่ยอมตาย ยังเต้น ยังเจ็บ ยังรอ รอคำอธิบายที่ไม่มีโอกาสพูด รอใครสักคน ที่จะมองเห็นตัวตนที่แท้จริง ภายใต้คราบน้ำมันและความจนที่ถูกสร้างขึ้น เขายืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางอู่เก่า กับความจริงที่เริ่มกัดกินหัวใจ ที่ละน้อยความจริงนั้น หนัก และเย็น เหมือนเหล็กที่วางทับบนอก เขายืนนิ่ง ปล่อยให้ความรู้สึกถาโถม โดยไม่หลบ โดยไม่ป้องกัน เสียงฝนเม็ดแรกตกลงบนหลังคาสังกะสี ดังชัด ดังถี่ เหมือนจังหวะหัวใจที่เริ่มรัวผิดปกติ อากาศชื้น เสื้อผ้าที่เปื้อนน้ำมันแนบติดผิว หนาว ทั้งที่ยังมีไอร้อนของวันหลงเหลือ เขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานอู่ หยดน้ำฝนไหลซึมลงมาตามรอยสนิม หยด ช้า และหนัก ทุกหยดเหมือนคำถาม ที่ไม่มีคำตอบ ภาพเธอยังไม่จางหาย ดวงตาที่มองเขาด้วยความดูถูก น้ำเสียงที่ตัดสิน โดยไม่รู้ความจริงแม้แต่น้อย หัวใจสั่น ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะกลัว กลัวว่า ต่อให้เปิดเผยทุกอย่าง ต่อให้โยนเงินทั้งหมดทิ้ง เธอก็อาจไม่หันกลับมา เขาเอามือกุมศีรษะ เล็บจิกลงบนหนังศีรษะ เหมือนต้องการยืนยันว่า ความเจ็บปวดนี้มีอยู่จริง เสียงหัวเราะจากด้านนอกอู่ดังแว่ว เป็นเสียงของโลกที่ยังหมุน โดยไม่สนใจว่าหัวใจใครกำลังแตก เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ ความเย็นนั้นแล่นเข้าสู่กระดูก ร่างกายทรุดลงอีกครั้ง นั่งกับพื้น เข่าชิดอก น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่มีสะอื้น ไม่มีเสียง ความเงียบแบบนี้ น่ากลัวกว่าเสียงร้องไห้ มือสั่น หยดน้ำตาตกลงบนฝ่ามือ ผสมกับคราบน้ำมัน กลายเป็นสีหม่นที่ลบไม่ออก เขาหลับตา พยายามสูดลมหายใจให้ลึก แต่ทุกครั้งที่หายใจเข้า อกกลับยิ่งแน่น ความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง วันที่เธอยิ้ม วันที่เธอพูดว่าความสุขไม่ต้องใช้เงิน ประโยคนั้น วันนี้ กลายเป็นมีด มีดที่กรีดหัวใจอย่างช้าๆ เขาเริ่มสงสัย ว่าความรักแท้กำลังทดสอบเขา หรือกำลังลงโทษ เสียงฝนหนักขึ้น น้ำเริ่มไหลเข้ามาในอู่ พื้นปูนเย็นจนชา เขามองดูน้ำขัง สะท้อนภาพตัวเองที่บิดเบี้ยว ภาพชายที่ไม่เหลืออะไรให้ยึด ไม่เหลือสถานะ ไม่เหลือความลับ ไม่เหลือแม้แต่คำอธิบาย มีเพียงหัวใจที่ยังเต้น ทั้งที่เจ็บปวดจนแทบแตกสลาย เขานั่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางฝน ท่ามกลางอู่เก่า ท่ามกลางความเงียบที่กดทับ และในความเงียบนั้น บางสิ่งบางอย่างในใจ กำลังเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆบางสิ่งนั้น ไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่ค่อยๆแผ่ขยาย เหมือนน้ำฝนที่ไหลเต็มพื้นอู่ เขานั่งนิ่ง สายตามองเหม่อ ไม่รับรู้ถึงความเย็นที่ซึมเข้าสู่ผิวหนัง เสียงฝนกลบทุกเสียง โลกภายนอกเหมือนหายไป เหลือเพียงเขา กับความคิดที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเขาไม่แกล้งจน ถ้าเขาไม่ซ่อนตัวตน ถ้าเขาไม่อยากพิสูจน์หัวใจคน คำถามเหล่านั้น ทิ่มแทง โดยไม่ต้องมีคำตอบ หน้าอกยุบลงช้าๆ เหมือนยอมแพ้ให้กับความจริง ที่โหดร้ายเกินกว่าจะปฏิเสธ เขารู้สึกถึงรสเค็มในปาก ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำตา หรือเป็นเลือดจากริมฝีปากที่เม้มแน่นเกินไป มือยันพื้น ความเย็นแล่นผ่านฝ่ามือ ขึ้นไปถึงหัวใจ เขาพยายามลุก แต่ขากลับอ่อนแรง ร่างกายเหมือนไม่เชื่อฟัง เสียงหายใจเริ่มถี่ ตื้น เหมือนอากาศรอบตัวบางลง ภาพเธอกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ ใกล้จนเขาแทบเอื้อมมือไปจับ แต่ภาพนั้น แตกสลาย เหมือนเงาสะท้อนในน้ำที่ถูกฝนกระหน่ำ เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เสียงนั้นแห้ง และสั่น เสียงหัวเราะของคน ที่ไม่เหลืออะไรให้เสีย อกกระเพื่อม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ทุกจังหวะเหมือนการเตือน เตือนว่าเขายังมีชีวิต และยังต้องรู้สึก เขากัดฟัน พยายามกลืนความอ่อนแอ แต่ลำคอกลับปวดร้าว ความภาคภูมิใจ ศักดิ์ศรี ทุกอย่าง เหมือนถูกฝนชะล้างออกไป เหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยากถูกรัก โดยไม่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน เขาเงยหน้าขึ้น ปล่อยให้หยดน้ำฝนตกกระทบใบหน้า ไม่ปัดออก เพราะความเย็นนั้น ทำให้เขายังรู้สึกว่า ตัวเองยังไม่ชาไปทั้งหมด เสียงฟ้าร้องดังไกลๆ สะเทือนอากาศ สะเทือนใจ เขาสะดุ้งเล็กน้อย เหมือนถูกปลุกจากความคิด แต่กลับไม่รู้จะไปทางไหน โลกดูใหญ่ อู่ดูแคบ หัวใจดูอัดแน่น เขากอดตัวเอง แน่น ราวกับเป็นสิ่งเดียวที่ยังพอจับต้องได้ ลมหายใจค่อยๆช้าลง แต่ความเจ็บ ยังคงอยู่ มันฝังลึก ลึกเกินกว่าจะดึงออกมา และในห้วงเวลานั้น เขารับรู้ได้อย่างชัดเจน ว่าการแกล้งจน ไม่ได้ทดสอบแค่ความรักของใคร แต่มันกำลังทดสอบ หัวใจของเขาเองหัวใจของเขาเอง ที่กำลังแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆเขาหลับตาแน่น เหมือนกลัวว่า ถ้าลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง โลกจะโหดร้ายกว่าเดิม เสียงฝนยังไม่หยุด หยดแล้วหยดเล่า เหมือนนาฬิกาที่นับถอยหลัง โดยไม่มีใครบอกปลายทาง เขารู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่ความหนาว แต่เป็นความกลัวที่ค่อยๆกัดกิน กลัวว่าความจริง จะไม่มีค่า ถ้าถูกเปิดเผยช้าเกินไป กลัวว่าหัวใจที่เขาปกป้อง จะไม่มีใครอยากรับมันอีกแล้ว เขาเอนหลังพิงผนัง ศีรษะกระแทกเบาๆ ความเจ็บทางกาย กลับเล็กน้อยเมื่อเทียบกับในใจ กลิ่นสนิม กลิ่นฝน กลิ่นน้ำมัน ผสมกันจนหายใจยาก เหมือนชีวิต ที่รวมทุกอย่างผิดที่ผิดทาง เขานึกถึงคืนหรูหรา เสียงแก้วชนกัน คำชม รอยยิ้มที่ฝืน แล้วภาพนั้นก็ดับลง ถูกแทนที่ด้วยอู่เก่า ไฟสลัว และความเงียบที่ไม่มีใครปลอบ มือของเขากำแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ เหมือนต้องการยึดอะไรสักอย่าง ก่อนจะจมหาย หัวใจเต้นช้าลง แต่หนัก ทุกจังหวะเหมือนการแบกรับโทษ เขาไม่โทษเธอ ไม่โทษใคร นอกจากตัวเอง เพราะเขาเลือกจะปิดบัง เลือกจะทดสอบ เลือกจะเชื่อว่า ความรักต้องพิสูจน์ เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความเงียบกลับดังขึ้น ดังจนเขาได้ยิน เสียงแตกของความเชื่อในใจ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองออกไปนอกอู่ แสงไฟถนนสั่นไหวผ่านม่านฝน ผู้คนเดินผ่านไปมา มีที่ไป มีคนรอ ส่วนเขา ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความจริง กับความกลัว หัวใจถามซ้ำๆ ว่าควรก้าวออกไป หรือควรหลบซ่อนต่อไป ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ช้า หนัก เหมือนทุกการตัดสินใจ ต้องแลกด้วยบางอย่าง เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ตัวสั่น แต่ไม่ล้ม แสงไฟในอู่กระพริบ เหมือนลังเล เหมือนหัวใจของเขา เขายืนอยู่ตรงนั้น เปียก สกปรก และเจ็บปวด แต่ยังไม่ยอมเดินจากไป ยังไม่ยอมปล่อย ยังไม่ยอมแพ้ เพราะในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ ยังมีเสียงหนึ่ง ที่กระซิบเบาๆ ว่าความรักแท้ อาจกำลังเจ็บ แต่ยังไม่ตายเสียงกระซิบนั้น เบา แต่ชัด เขาสูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงกลิ่นฝนที่เริ่มจาง อากาศเย็นลง หัวใจสงบลงเล็กน้อย เขาก้าวออกจากอู่ หยุดยืนใต้แสงไฟถนน ปล่อยให้ฝนล้างคราบน้ำมันออกจากมือ แต่ไม่อาจล้างความทรงจำออกจากใจ เขารู้แล้ว ว่าความรักแท้ ไม่ใช่การทดสอบ ไม่ใช่การซ่อนเร้น และไม่ใช่การพิสูจน์ด้วยความเจ็บปวด ความรักแท้ คือการยอมรับ ทั้งในวันที่สูงสุด และในวันที่ต่ำที่สุด เขาหันกลับไปมองอู่เก่าอีกครั้ง ที่แห่งนั้น สอนเขามากกว่าเงินทั้งชีวิต เขาเลือกเดินต่อ ไม่ใช่ในฐานะมหาเศรษฐี ไม่ใช่ในฐานะช่างซ่อมรถ แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ที่เรียนรู้จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แม้ความรักครั้งนี้จะไม่หวนกลับ แม้ชื่อของเขาจะไม่ถูกเรียกอีก หัวใจของเขา กลับไม่ว่างเปล่าเหมือนก่อน เพราะความจริง ได้ถูกยอมรับแล้ว เขาเดินหายไปในม่านฝนที่เบาบาง ทิ้งไว้เพียงแสงไฟสั่นไหว และเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ยอมเสียทุกอย่าง เพื่อเข้าใจความหมายของความรักแท้